สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คน ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ออกเมือขนเครื่องนี่เมือให้กับคุณตาเนาะ เครื่องก็จะเป็นเครื่องของบ่าวลีเนาะ ที่ว่าบ่าวลีได้ไปถ่ายคลิปของนำครอบครัวของเพิ่นเนาะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจบุญ ซึ่งว่าการเมือนี่บ่าวลีสิเอาเมือผู้เดียวก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าเครื่องมันก็หลายเนาะ เฮาสิเอารถใหญ่เมือ ก็หนทางมันก็ค่อนข้างจะลำบากแน่เนาะ เฮาก็ต้องได้เอารถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์นี่เมือ บ่าวลีก็จะมีข้าวสาร มีผ้าเสื่อ ผ้าห่ม เป็นหมอน มีหยังนะเนาะ เฮาก็สองคนเฮาก็จะได้แบ่งกันเมือเนาะ ซึ่งว่าบ่าวลีก็ได้ออกไปก่อนเนาะ บ่าวอ้วนก็จะได้นำเมือเนาะ โอเค ว่าจะเป็นแบบใด เฮาก็ค่อยไปติดตามชมนำกัน อยู่ที่บ้านของเพิ่นเลย พร้อมๆ กันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวลีได้มอบเครื่องให้กับทางพ่อเฒ่าเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวบ่าวอ้วนก็สิได้เข้าไปโอ้ลมถามข่าวกับนำพ่อเฒ่าจักสองสามความก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
รีวิวเฮือนให้เพิ่นเบิ่ง
ก็คือนี่ก็เป็นพ่อเฒ่าที่ว่าบ่าวลีเอาเครื่องมามอบให้เนาะ สบายดีพ่อเฒ่า สบายดีเนาะ อันนี้แม่นเฮือนพ่อเฒ่าน่ะ แม่นน่ะ มือกลางแย่ ก็ขอโทษขออภัยหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าพ่อเฒ่าเพิ่นนั่นสื่อสารบ่ค่อยดีปานใดเนาะ อันนี้ก็คือว่าเป็นเฮือนของพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ นี่ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาต นี่สิได้ขออนุญาตพ่อเฒ่าเพิ่นไปถ่ายเบิ่งในเฮือนเนาะนี่
ขอบใจเด้อ
โอ้ ตัวนี้เป็นบ่อนที่ตุกน้ำกินของพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ นี่ เตาไฟเพิ่น
มันก็ไปอยู่ทหาร
โอ้ พี่น้อง เฮือนน้อยหนึ่งพ่อพี่น้อง โอ้ อันนี้แม่นครกที่ว่าเขาเจ้าจะตำข้าวเด้พ่อพี่น้องเนาะ นี่จะมีข้าวเด้ ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่เนาะ พี่น้อง เฮือนลาวนะ ชาวบ้านก็มาเบิ่งหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้วนบ่ได้เอาขนมมาเนาะ คันเอาขนมมาจะมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเนาะ โอเคเนาะ ก็ได้ฮู้ได้เห็นเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ เอา พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าอยู่ผู้เดียวอะ
อยู่ผู้เดียว ขอบใจเด้อ
พ่อเฒ่า ยัดจะกลางกี่สาคน อยู่เฮือนนี่มีจักคน
สามคน คน
สามคน โอ้ พ่อเฒ่า พ่อเฒ่ายกสามนิ้ว แสดงว่าสามคนเนาะ
สี่
สี่คน อ๋อ
ลูกสอง
นี่ลูกหลาน ลูกพ่อเฒ่าไปไสหมด ลูกบ่อยู่อะ เจ้าไปเว้า เว้าเลย
สมัยก่อนนี่ละบ่ มวยเราเฮียนทักษะแม่น
ให้พ่อนี่นั่งนี่ แล้วก็ลูกถาม แล้วก็เว้านำลาวเลย นี่ แล้วนี่ก็คือเฮาจะให้นาทางพ่อเฒ่านี่
พี่มา
ก็คือลาวเป็นคนพิการ
หูเป็นคน
คือว่าหูหนวก หูบ่ได้ยินแจ้งดีเนาะ
ปาปี กะสุมวยนะจ๊ะ เราเรียนเปลืองเราเปลืองไม่ โอ้ ขอบอกใจเด้อล่ะนี่
เฮาต้องให้นาชาวบ้านนี่แปลให้เฮาเนาะ เวลาเฮาเว้าไปเนาะ ลาวจะบ่ได้ยิน แล้วก็จั่งให้นี่ ผู้เฒ่านี่เว้าใส่ลาวนี่แฮงๆ แล้วก็ผู้เฒ่านี่สิตอบเนาะ คือลาว ครอบครัวลาวมีจักคนเกาะพ่อ
สี่
สี่คน
ลูกสอง
อ๋อ มีลูกสองคน แล้วก็มี
ญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ญิงหนึ่งชายหนึ่ง แล้วอันนี้มัน มีสี่คนก็มีพ่อเฒ่านี่ แล้วก็มีเมียลาวเนาะ เดี๋ยวนี้ไปทางใดหมด ลูกเมียลาว
คนหนึ่งไปอยู่หัดสะ เฮียนหัดสะ
ลูกไปเฮียนอยู่หัดสะ
ลูกญิง
แล้วผู้หนึ่งเนาะ
ผู้หนึ่งไปเฮ็ดพระนั่น
ไปยามพี่น้องเด้ ไปยามพี่น้อง
เมียมันไป
แล้วเมียลาวดู ไปไส
ไปไฮ่
ไปไฮ่
ไปเช้า
โอ้ ไปไฮ่ ไปไฮ่ผู้เดียวเนาะ อ๋อ ไปสักข้าวไฮ่แล้วบ่
บ่ ไปหาไฮ่
หาไฮ่ โอ้ จูด กำลังจูดแล้วก็กำลังสิไปห่อมันเนาะ อ๋อ เป็นจั่งใดพ่อเฒ่า ดีใจบ่ที่ว่ามีคนเอาเครื่องมามอบให้พ่อเฒ่า
ดี ก็ขอบอกใจล่ะเนี่ย
ดีใจบ่
ใจ ดีใจล่ะนี่
อ๋อ ดีใจเนาะ ก็คือว่าพ่อเฒ่าเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ ที่ว่ามีคนมาบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของเพิ่นเนาะ นี่มันก็จะมีข้าวสารนะพี่น้อง จะมีเกลือ แป้งนัว มีปองปลา มีมาม่า หยังเป็นน้ำมัน จะเป็นน้ำมันพืชนะพี่น้อง น้ำมันพืช แล้วก็มีผ้าห่ม อันนี้แม่นผ้าเสื่อเนาะ ผ้าห่มอยู่นี่แม่พี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นหมอน
เป็นหมอนเป็นมุ้งเด้
เป็นหมอนเป็นมุ้งอยู่ในนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นคือว่าเป็นเครื่องที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นบริจาคมา ทางบ่าวลี บ่าวลีก็ได้นำเอามามอบให้กับพ่อเฒ่าเนาะ เสียทีแต่ว่าครอบครัวของเพิ่นนั้นบ่อยู่เนาะ มาหนทางก็ลำบากเด้พ่อแม่พี่น้อง เฮาสองคนเดินทางมาก็มาฮอดหมู่บ้านนี่ก็จะสายแล้วพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 10 โมง 11 โมงแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่จวบที่ว่าลูกลาวกับทางครอบครัวของลาวเนาะ ก็เขาเจ้าก็ได้ออกไปเวียกหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มาพบที่ว่าเป็นพ่อเฒ่าอยู่ผู้เดียว ก็เลยจะได้มอบให้กับพ่อเฒ่าเลยเนาะ พ่อเฒ่าดีใจบ่ ดีใจเนาะ ดีใจละ อยากให้พ่อเฒ่านี่ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นที่ว่าอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือครอบครัวของพ่อเฒ่าเนาะ
ขอขอบใจ
เอาเด้อ พอว่าซั่นก็มาฮอดนี่แล้วก็ลูกก็สิได้ขอลาตัวกลับไปบ้านก่อนเด้อ เบิ่งลาวนี่เนาะ ลาวเป็นแต่นี้แต่น้อยมา เป็นอันหูหนวกนี่น่ะ เป็นจั่งใด
เป็นหูหนวก
หูหนวกนะ เป็นตะกี้มันก็ผู้ดี เว้าหยังก็ยิน
เขาทับ เอารถทับสูง แล้วลุ่มไป
รถ
ทับมันไต่นอนอยู่
ตำ รถตำ
อ๋อ มันตำแหละ มันเหยียบละ
เป็นตาสงสารลาวเนาะ ย่างไปตามทางรถตำแล้วบ่ฮู้ไผเลย
บ่ฮู้
ตามทางบ้านเฮาเนี่ย
พุ้นฮักษาแม่ซอกข้าว
โอ้ ซอกข้าวมากิน
แม่นละสูง แล้วลูก
เป็นตาสงสารลาวหลายเนาะ ก็คือว่าแต่กี้ลาวก็เป็นคนดีอยู่แม่พี่น้อง
แม่น
เพียงแต่ว่าย่างไปตามทางแล้วรถมาตำเอา ตำแล้วก็หนีเลยเนาะ ผู้ที่ว่าตำมันเนาะ แต่กี้ลาวก็เป็นคนปกติดีเนาะ อ๋อ เป็นตาสงสารลาวหลายเนาะ เอาเด้อ พ่อลูกก็สิได้ขอลากลับก่อน เอา กลับก่อน กลับก่อน
ขอบใจ
ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับการมาอัปเดตที่ว่าบ่าวลีมอบเครื่องให้กับพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ ก็ได้มอบสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ที่ว่ามาก็บ่ได้พบครอบครัวของลาวเนาะ ครอบครัวเฮาเดินทางมาก็ยาวไกลเลย เฮามาพี้มันก็จะหล้าจะสายแล้วเนาะ ก็จะบ่ทันเนาะ เพราะว่าทางครอบครัวของเพิ่นก็ได้ออกไปเวียกเฮ็ดการหมด ก็ยังเหลือแต่ผู้เฒ่า แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนพิการเนาะ ก็เลยให้อยู่เฮือนเนาะ ก็ซึ่งว่าพวกเฮามาในมื้อนี้ก็เฮาก็จะได้เอาเครื่องมาให้ มีรายการที่มีหยังมีหยังก็ที่เฮาเห็นนำกันเนี่ยพี่น้องเนาะ มันก็จะมีข้าวสาร มีผ้าเสื่อ มีหยังนะเนาะ ก็ซึ่งว่าก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญอุปถัมภ์มาก็มีหลายๆ ท่านเนาะ ก็ซึ่งว่าบ่าวอ้วนก็สิขออ่านรายชื่อเนาะ เพราะว่าบ่าวอ้วนก็บ่ได้จำเนาะ ก็สิอ่านรายชื่อที่ว่าบ่าวลีจดให้เนาะ ผู้ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจหรือใจดี ผู้ที่หนึ่งก็คือ ทางป้าลุงเนาะ อยู่ทางกรุงเทพฯ ทางกรุงเทพฯเนาะ เพิ่นนี่ก็จะบริจาคທຶนช่วยเหลือมานี่ 5,000 บาท พ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนาม เพิ่นก็บ่ให้ประสงค์ออกนาม บ่าวอ้วนก็สิบ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะ เอิ้นแต่ว่าป้าลุงซื่อๆ เนาะ โอเคเนาะ ก็ท่านที่สอง ผู้ใหญ่ใจบุญท่านที่สองเนาะ เพิ่นก็คือว่า พี่เอมมี่เนาะ บวกพี่บิว อยู่ฮ่องกงเนาะ 1,000 บาท พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบริจาคมา 1,000 บาท แล้วก็ผู้ที่สามก็คือแม่น้อย อยู่ทางประเทศไทย เพิ่นนี่ก็อุปถัมภ์มาช่วยเหลือนำกันเนาะ ก็ 300 บาท พ่อแม่พี่น้อง รวมเงินที่ว่าทั้งสามสี่ท่านผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นบริจาคมาเนาะ ก็ 6,300 บาท พ่อแม่พี่น้อง ถืกเงินกีบก็ 2,390,000 กีบเนาะ ก็ซึ่งว่าบ่าวลีก็ได้ซื้อเครื่องมาให้ แล้วก็จะเหลือ เงินเหลือเนาะ จำนวนเงินที่เหลือก็เหลือบ่หลายเนาะ ก็เหลือประมาณ 400,000 ปลาย พ่อแม่พี่น้อง 400,000 ปลาย 410,000 กีบเนาะ ทางบ่าวลีก็ได้มอบให้กับอันน่า ทางพ่อเฒ่าเพิ่นไว้ ซื้อยูกซื้อยา ซื้อสิ่งของใช้สิ่งที่จำเป็นเนาะ ก็โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใด ก็คอยติดตามรับชมนำกันต่อไปเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใด ผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปแล้ว ถ้าหากว่าเมตตาสงสารอยากช่วยเหลือครอบครัวของทางพ่อเฒ่าเพิ่น ก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนและบ่าวลีได้คือเก่าเนาะ ทั้งสองคนเฮาก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกๆ ท่านที่บริจาคมาเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่อุปถัมภ์มาในครั้งนี้เนาะ ก็ขออวยพรชัยให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นเนาะ นอนหลับขอได้เงินหมื่น ตื่นขอได้เงินแสน สิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ก็ขอไปกลับไปหาตัวท่านให้เท่าบ่เท่าเนาะ สาธุเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ